ก็สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีโปรบินนั่นเองเนาะ ก็ง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าโปรอุ๊ย เข้าผิดเซิร์ฟเข้าผิดเซิร์ฟ โปรบินของเราก็ง่ายๆ สบายๆ แต่ไม่รู้ว่า แต่ละเซิร์ฟมันเอาออกไปแล้วหรือยังนะ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟที่แบบเขาพัฒนาเร็วอะไรประมาณนี้ ก็ ลองเซิร์ฟนี้แล้วกัน เปลี่ยนชื่อก่อน ก็ชื่อโนยวาห้ามเอาไปใช้นะจีบี เกิน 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 ก็ เออเซิร์ฟหนึ่งเอสหนึ่งก็กับ อ๋อ description เอ่อเซิร์ฟ เอส ซี โอเค เข้าไปรัวๆ กดรัวๆ นี่ค่ะ พอเข้ามา มันก็จะได้แบบนี้ โอ้โห สุดยอด มันก็จะสามารถมีหน้าต่างเข้ามาได้ อะไรประมาณนี้ ก็ชื่อนี้ไปใช้เล่นกันได้เนาะ ก็แบบสุดยอดอะค่ะ คือบินได้เนาะ ก็โอ้ ดัดแปลงมันเยอะๆเลย ก็ไม่สามารถเสกไอเทมได้แต่ว่าบินได้ บินได้ก็ต้องทะลุบล็อก ฟลูบินได้คลัช เดี๋ยวก็มีคนมาถ่ายให้แอดดู ก็ปิดทะลุบล็อกไปก่อนละกันเนาะ ตอนไป พี วี พี ก็ค่อยนะนะ นี่ไงห้องนี้เปิด โอ้โห ห้องนี้เปิด หันหน้ามา เราจะบินขึ้นไปสู่ขอบฟ้าแล้วก็ไปเปิดกล่อง จีจี แค่เป็นน้องมาเป็นยอ จากกระแสน้ำมีแน่ซอแบบเกียน เกียนขั้นเทพ อ่ะนะ ก็โดนแบน ถ้าโดนแบนก็ไม่รู้ด้วยนะคะ เพราะว่าวิธีนี้ก็แบบงากามาก มันจะเป็น invitation อะ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้แหละ ทุกคนจะได้ไม่ต้องรู้ โปร ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ต้องย้ำนะคะ กดรัวๆนั่นเองแล้วก็ จะเป็นวิธีที่ง่ายดายมาก อ่าฮะ ก็โดน ถ้าโดนแบนชื่อก็ยังพอเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยมันแบบ ยังไม่รู้อะ ก็ไม่รู้ ถ้าโดนแบนชื่อก็จบอะ เพราะว่าเราสมัครชื่อเนี่ย แล้วว่าเรา ขี้เกียจไปปรับชื่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะกดเข้าไม่ได้อีกเนาะ ก็รอก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม รอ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  เดี๋ยว ลืมปรับเซาโหดังมาตั้งแต่เริ่มแน่เลย เอาพอที่จะแบบได้ยินเสียงแปะๆโอเคเหลืออีกหนึ่งนาทีนะใช่ปะ นะใช่ปะหมมมมมม นะชิบินะชุบ ชิบิ ชาบิดาโหใครอยู่ทีมเรานี่แบบสุดยอดค่ะใครดูนะ จะโปรแบบ professional ให้ สุดยอดไหม ขยับไปไม่ได้ เฮ้ยไม่อยากทีมอ่ะ ใช่ปะ นี่ ใครอยู่ทีมเราสุดยอด อืมอืมอืม อืมแบบจะบินไปทะลุบล็อกปรุด เร็วหน่อยสี่นาทีแล้วกับการเริ่มเวลา โอ้ สับตะไคร้กันด้วยนะท่านผู้ชมสามสอง หนึ่งไป ไปไปไปไม่ได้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  โอ้ย เดี๋ยวไปถ่ายภาพไปแอดดูนะทุกคน เราหวังดี ปึ๊บอือหือ อ๋อชุดเกราะโซ่ก็ดีอยู่แล้ว โอเค กล่องไหนอีกอะ มาสิ โอ้ย เหมือนว่าจะบินได้ค่ะแต่ว่าไม่สามารถทะลุบล็อกได้ สุดยอดอ่ะโอ้เกงเหล็กเค กินกางเกง <laughs> กินกางเกงเหล็กงงทุกคนถึงกับงง งงงงโอ้ยหมวก สติ๊กกลับมาด้วย หมวกเหล็ก นี่มีคนขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็สามารถตีกันแล้ว ตีกันได้แล้ว ไม่ใช่ตีกันแล้ว อ่าเฮ้ยเขาดาบเหล็กได้แล้วอ่ะ อืมเดี๋ยวเราก็จะขโมยมันก่อน อืมอืมเอ้าหมวกเหล็กหาย โอ้ติดติดดิน ได้ดาบเหล็กมาแล้ว เอ้า What the you fuck you บินแบบ รัวๆ บางครั้งเซิร์ฟนี้ก็หลุดบ่อยค่ะก็โปรนี้ก็ง่ายๆคนอื่นเขาอาจจะสอนไปแล้วก็บ๊ายบาย